มีครั้งหนึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรได้เดินทางจะไปพบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต กับพระอาจารย์คนแรกของท่าน คือพระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ โดยออกเดินทางจากจังหวัดจันทบุรี จนมาถึงถ้ำวัวแดง พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญก็มาหยุดพัก ซึ่งพบรอยเท้าเสือจำนวนมาก พระอาจารย์กงมาบอกว่ารอยเท้าหมา เพื่อไม่ให้ลูกศิษย์คือหลวงพ่อวิริยังกลัว ถ้ำวัวแดงปัจจุบันอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ตกกลางคืนหลวงพ่อวิริยังได้มานอนจำวัดอยู่ในถ้ำ ทุกครั้งที่ท่านใกล้จะหลับไป จะได้ยินเสียงถ้ำสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ทำให้ท่านต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้น ก่อนหน้าที่จะเข้าพักชาวบ้านก็เล่ากันว่าถ้ำแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น เพราะบางรูปมาพักก็จะอยู่ไม่ได้ตลอดคืน แต่พระอาจารย์ก็อยู่ได้ตลอดคืน จุดที่พระอาจารย์นอนอยู่ใต้ท้องวัวแดง ซึ่งเป็นวัวทรงของกษัตริย์ กษัตริย์ก็มีมเหสีถึงสี่พระองค์ ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นศิลปะของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ที่ให้มีเมียได้สี่คนก็ได้ ในคืนต่อมาท่านได้ไปบีบนวดให้พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญอาจารย์ของท่านจนถึงเที่ยงคืน จึงได้กลับซึ่งก็คิดในใจว่าทำไมอาจารย์ให้บีบนานกว่าปกติ พอเดินกลับที่พักลงจากที่พักของพระอาจารย์กงมา ก็เหมือนมีแผ่นดินยื่นมารองรับให้เดินไป ซึ่งเป็นที่ที่ไม่เคยไป เห็นญาติโยมสามสี่คนมาต้อนรับ ก็ได้ถามว่าเมืองนี้ทำไมมีคนไม่มาก พวกนั้นก็บอกว่าก็มีคนเยอะถ้าเขาแสดงตัวให้เห็น และเมื่อมาถึงห้องโถงหนึ่งก็มีคนมาต้อนรับให้เห็นเป็นจำนวนมาก ท่านก็ได้เดินมาห้องหนึ่งมีสมบัติมากมาย ท่านก็ถามว่าสมบัติเหล่านี้เป็นของใคร พวกนั้นก็บอกว่าเป็นสมบัติจักรพรรดิ ซึ่งเวลามีภัยก็จะต้องเอามาเก็บไว้ พระอาจารย์วิริยังก็ถามว่า ขอไปให้ญาติโยมได้ไหม เขาก็ตอบว่าได้ ถ้าได้ก็ถวายสิ เขาก็หยิบสมบัติเหล่านั้นใส่ย่ามพระอาจารย์ พอได้เวลาท่านก็กลับ ปรากฏว่าท่านนั่งอยู่กุดี รุ่งเช้าขึ้นมาท่านมาดูว่าในย่ามมีอะไร ก็พบว่าเป็นไข่นกกระทาที่เป็นไข่ตัน ไม่มีการฟักออกเป็นตัวที่เรียกว่าคด ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้มีโชคลาภ ท่านนำเรื่องนี้ไปเล่าให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์กงมาก็บอกว่า เพราะเหตุการณ์ที่เธอเล่าไง เราจึงให้เธอกลับช้ากว่าปกติ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพระธุดงค์ที่ท่านต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมที่น่ากลัวทั้งสัตว์ป่า ทั้งภูตผี และสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า การวางตนอยู่ในความลำบาก คุณธรรมจะเจริญยิ่ง